สวัสดีครับ นี่พามาดูงาน ดันดินครับ นิวฮอลแลนด์ครับนี่คันสีน้ำเงินสวยๆ ไม่แน่ใจว่าจะดันดินทำอะไรครับเดี๋ยวต้องดูสักครู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดิน พื้นที่เก่าเป็นพื้นที่ปลูกมันครับ เสียง ท่อ แน่นๆไปเลยครับ น่าจะปรับพื้นที่ปลูกอ้อยหรือเปล่าครับ สวัสดีครับธีรพงศ์เมื่อวานถ่ายของ โทนหนึ่งอยู่ดีๆก็ค้างไปครับต้องขออภัย ค้างแล้วก็ลงไม่ได้ด้วยไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด หลังจากโทรศัพท์เข้า นะครับดันดินปรับพื้นที่ครับ เอาดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับ น่าจะดันทำให้คันนาทางนู้น กว้างหรือเปล่าครับ นี่ครับ ฝุ่นกระจายเลยครับ นี่ โยกเล่นฐานหน่อยครับ ใบมีดใบมีด มองยังไม่เห็นครับว่าเป็นนิวฮอลแลนด์ ตัวไหนครับ เดี๋ยวสักครู่เดินดูใกล้ๆครับ T145 หรือเปล่าครับต้องดูก่อนครับ สติ๊กเกอร์ครับลมมาครับวันนี้ดีหน่อยครับได้ TT55 ครับนี่ตัวนี้นิวฮอลแลนด์ ดีหน่อยครับได้ถ่ายอยู่ในร่มครับนี่มีลมนิดหน่อย วันนี้ อากาศร้อนยังกับ เขตทะเลทรายเลยครับ ร้อนแต่เช้า นี่ว่าจะวิ่งหา แบ็คโฮสัก คลิปสองคลิปครับ คลิปใหม่ๆยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่ทางไหน ก็ขี่เลาะหาบริเวณเขตบ้านกวดนี่แหละครับ ส่วนมากก็จะได้รถไถครับช่วงนี้ รถไถ ทำอะไร ช่วง4 องศาเห็นดันดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแหละครับเป็นพื้นที่ปลูกมันเก่าครับยังไม่แน่ใจว่า จะลงอ้อยหรือเปล่า รอดูครับว่าจะทำอะไรปรับ พื้นที่ทำสวนหรือเปล่า นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็น ดินปลูกมันนะครับ สวัสดีครับพี่ชวน ชวนสีหาวงศ์อ๋อผ้าถุง นุ่งโอ้แฟนคลับเขาทักทายกันเองครับ นะครับไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาคลิปมาให้ชมครับ โอ้ดันไม่ขึ้นครับ แหม เมื่อสักครู่มาแต่เสียงครับดันไม่ไหว ดันสบายๆแล้วครับตอนนี้ จังหวะแรกดินก็จะแน่นๆหน่อย ยังไม่ได้สอบถามเลยครับว่าจะทำอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลองทดสอบ ขอสามชาหน่อย ชึ่งชึ่งปงปงชึ่งครับ <laughs> แล้วเราทดสอบซูมไปดู โอ้ยังซูมได้อยู่ครับไม่รู้ ภาพแตกนะครับ ดีเมื่อสักครู่ลองซูม ถ่ายกับโทรศัพท์ครับซูมได้แค่นี้โอ้ได้ ผ้าถุงนุ่งผ้าถุงขอสามชาหน่อย เอาไปสี่ชาเลยครับ นะครับขยับตามครับ คน น่าจะเก็บตรงนี้ให้หมดครับนี่ตรงที่เป็นร่องรอยปลูกมันเก่าครับ น่าจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปนานแล้วครับ แม่ดิน ดันดินทำโตเลยครับ ดินหนาๆไปเลย จะ ถ้าได้อยู่ตรงนี้ด้วยกันก็ดินก็จะได้กินแต่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ วันนี้ ได้กลิ่น ที่ดินดันมาก็กลิ่นขี้ไก่ชัดเจนครับ อ๋อจะกินขี้ไก่ครับผมอยู่ใกล้คอกไก่ครับ <laughs> แหม นึกว่าแต่เขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ที่ไหนได้ยืนใกล้คอกไก่ โอ้วันนี้โชคดีหน่อยครับคนถ่ายได้อยู่ในร่ม นี่ครับ นี่ติด งานดันดินติดบริเวณวัดเขาดินครับเขาดินเหนือโอ้ยเขาดินใต้ ดินใต้ก็ พระ จำได้แต่เจ้าวาดหลวงตะโกยครับตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจครับ โอ้ โอ้ ไม่ได้ดัน บางๆครับดันหนาๆไปเลยครับ เครื่องยังไหวครับ แรงยังมีครับ TT 55 New Holland ยอดครับ งานรถไถก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับกลางทุ่ง มีรถไถคันหนึ่งก็ ไถจ้างไปไหนก็ ไถอยู่กลางทุ่งนะครับคนเดียว สบายสบายครับไม่ต้องไปวุ่นกับใคร นี่มาแล้วครับดูการดันครับ โอ้โหควันดำออกเลย โอ้ น่าจะสับเกียร์สูง วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยครับ อากาศ ถ้าร้อนแบบนี้อีกสัก หน่อยน่าจะเป็นทะเลทรายหมด ผิวเอาสักผิวไหมเลยครับ นี่ น่าจะดันแค่นี้แหละครับ ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรครับ แต่สันนิษฐานว่า คงไม่ใช่อ้อยหรอกครับเพราะว่าติดบริเวณวัด เพราะว่าอ้อยเดี๋ยวได้ เผายากๆครับ ช่วงนี้รถไถเขตนี้เริ่มเห็นหลากหลายยี่ห้อแล้วครับ นิวฮอลแลนด์อิสกิ ก็นิวฮอลแลนด์ตัวแดงก็มีครับ หลายรุ่นครับมาเยอะ ขอบคุณสำหรับ8คนที่ยัง ติดตามอยู่ครับ9คนครับ <laughs> โอ้กำลังใจอย่างดีเลยครับนี่ โอ้นี่ ไถแล้วครับ เริ่มไถแล้วครับมาสักครู่ดันครับ ไถแล้วก็จะดันขึ้นมาเนี่ยนะครับ หรือจะทำคันตรงนั้นเนาะ น่าจะทำคันนาฟากนู่นนะครับ โอ้ไถแล้วครับไถกบแล้วครับ อ๋อน่าจะทำเป็น ไถขนาดนี้น่าจะทำเป็นทางหรือเปล่าครับ รอดูสักครู่ครับน่าจะทำทางหรือเปล่าทำทางเข้า เดี๋ยวไปดู ลงแดดนิดหน่อยครับ ใช่ทางไหมเอ่ย นี่ครับก็จะทำเป็นร่องตรงกลางครับน่าจะทำเป็น ดันขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นทางครับทางเข้าจากฝั่งนู้นครับ ถูกแล้วครับน่าจะทำทางครับเนี่ยทำทางให้เรียบๆครับ ดูครับว่า ตอนนี้น่าจะทำทางจริงๆนะครับ ไงก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหา แบคโฮก่อนครับ ขอบคุณ สำหรับท่านที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณจากใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกลัวถ่ายนานแล้วมันจะ